บุคคลชั้นไหนถึงจะละเมถุนได้ครับ อ้าวเอาความนิยามคำว่าเมถุนก่อน คำว่าเมถุนแปลว่าคู่คนคู่ คนคู่ขยายความอีกก็หมายความคุณยังมีเพศสัมพันธ์กับคนคู่ คุณยังมี พฤติกรรมของเพศสัมพันธ์อยู่ นี่เรียกว่าเมถุน คนที่จะละเมถุนคือไม่มีไม่ไม่มีเพศสัมพันธ์ได้แล้ว นะ ก็ก็เริ่มตั้งแต่ สกิทาคามีมาเรื่อยๆเริ่มฝึกตนละมาละมา จนกระทั่งมาเข้าเขตอนาคามี นะ มาเข้าเขตอนาคามี คุณก็จะลด ลดการสัมผัสแตะต้องทาง กาย กายไม่ไปสัมผัสกับ เพศอีกเพศหนึ่งแล้ว สัมผัสนี่ก็หมายความว่ามีเพศสัมพันธ์ด้วย คุณก็ไม่ไปมีเพศสัมพันธ์กับอีก เพศหนึ่ง แต่คุณไม่มีเพศสัมพันธ์กับอีกเพศหนึ่งแล้วคุณยังมี อารมณ์กามอารมณ์เพศอารมณ์ราคะของคุณ มันไม่เป็นกามราคะที่จะต้องไปแสดงข้างนอก กับเพศอีก คนหนึ่งแล้ว อีกเพศเพศต่างเพศ ไม่แล้ว แต่คุณยังมีอาการจะมีอาการหรือการกระทำอย่างไรก็แล้วแต่ ที่คุณยังมีราคะ เรียกว่ารูปราคะอรูปราคะ อยู่ คนนี้ ถือว่า ถ้าคุณไม่มีละเรื่องเพศสัมพันธ์ กับบุคคล ที่สอง เรียกว่าเมถุนนี่มีสองคน คุณไม่แล้ว คุณมีละอายคุณมีความละอายต่อโลก แน่นอนคู่คู่ที่คุณสัมพันธ์คุณไม่อายเขาหรอกคุณจะอายต่อโลกคุณจะอายต่ออะไรนี่เรียกว่าหิริโอตตัปปะ ละอายมากจนถึงขั้น โอตตัปปะ คุณก็เด็ดขาด คุณก็ไม่มีแล้วคู่เพศสัมพันธ์แต่คุณยังมีราคะ คุณก็อาจจะทำเฉพาะตน จะวิธีใดก็ตามแต่ นะคุณก็ทำชัดๆก็คือคุณจะต้องมีอารมณ์กามสำเร็จความใคร่ว่างั้นเถอะ สำหรับตนอยู่ คุณก็ต้องเรียนรู้ความใคร่อยากอาการราคะพวกนี้ต้องเรียนรู้ลด ลดละนะไม่ใช่ลดรู้รสมันด้วยคุณจะไปหลงมันทำไม จนกระทั่งคุณไม่มี อาการกรรมกริยาของความอยาก ที่เรียกในภาษาว่าตัณหาก็ตามกามก็ตามความใคร่อยาก มันไม่มีกามไม่มีกามตัณหาอันนี้ กามตัณหาคุณลด รูปราคะ นะกามตัณหาหรือกามราคะลดรูรูปราคะ เหลืออยู่ข้างในก็ลด ลดลดเหลือบางเบา คุณก็ไม่ต้องไปทำ ไม่ต้องมีอารมณ์หรือไม่ต้องมีอาการอรูปอรูปราคะนี่มันเป็นเฉพาะอารมณ์และอาการอยู่ในจิต เป็นอยู่ในสัญญาฟุ้งเฟ้อไป แล้วก็ไอ้สัญญานี่แหละหลอกคนเก่งนักเพราะมันเป็นความจำยิ่งคุณมีประวัติมี เหตุปัจจัยที่คุณเคยผ่านมาอะไรต่ออะไรคุณก็ฝันถึงสัญญาเอาสัญญามาคิดมาบนมานี่แหละตัวร้าย นะที่พระพุทธเจ้าเคยปรารภกับพระอานนท์ว่าไอ้สัญญานี่มันเลิกได้ยากนานเกินอะไรอย่างเงี้ยนะ นะเรียนรู้ดีๆ